ยังยังไม่หยุดอัปเดตอีก กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Two Noobs Summoners Cast นะครับ ก็เย็นนี้มีอัปเดตใหม่นะครับผมข้อมูลออกมาเลยนะ ก็จะมีหอตัวใหม่ขึ้นมานะครับ เรียกว่าหอคอยพิสูจน์ตนนั่นเองนะครับ ก็จากเดิมเนี่ย Summoners War เราก็จะ มีหอคอยอยู่แล้ว อันนี้เป็นหอคอยที่เพิ่มขึ้นมาเป็นเป็น พี วี อี Content นะครับ ก่อนอื่นเลยในภาพใหญ่ หอคอยอันนี้คืออะไรนะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังกันละกัน ก็คือมันจะเป็นหอคอยที่เพิ่มขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง ซึ่งในหอคอยที่เพิ่มขึ้นมาใหม่เนี่ยนะครับ จะมีประกอบด้วย ห้า หอคอยย่อยแบ่งไปตาม ห้า ธาตุนะครับ ซึ่งเราก็จะสามารถใช้แค่ monster ธาตุนั้นๆนะครับ ไปลงในหอคอย ห้า ธาตุนั้น และมีงอกมาอีกหนึ่งอันคือหอคอยนภา จากใน ห้า อันเนี้ยจะมีอีกหนึ่งอันคือหอคอยนภา ซึ่งหอคอยนภาเนี่ยจะสามารถที่จะเข้าไปเล่นได้ โดยที่จะต้องเคลียร์ตามจำนวนชั้นของ ห้า หอคอยตามธาตุในแต่ละอัน อ่ะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลย let's go นะครับ ก็นี่ครับเขามาเล่าให้ฟังนะครับ มี พี วี Content ใหม่นะครับ เรียกว่าหอคอยพิสูจน์ตนนะครับ อันนี้ผมไปอ่านภาษาไทยมาแล้วด้วยนะครับอ่ามีฟีเจอร์ใหม่นะ ก็จะมีหอคอยของแต่ละธาตุขึ้นมานะครับ อ่านี่คือรูปภาพของมันนั่นเองนะ โอ้โห ดูแยก มีหอคอยแล้วก็แยกไปตามธาตุต่างๆนะครับ พอเราคลิกเข้าไปนะครับ นี่ก็จะมีปุ๊บ อ่า มีหอคอยเดิมกับหอคอยใหม่นะครับ โดยหอคอยใหม่อันนี้จะปรากฏขึ้นเมื่อเพื่อนๆทำการผ่านหอคอยอ่าระดับ hard นะครับผมไปเรียบร้อยแล้วครบ หนึ่งร้อย ชั้นนะครับ อันนี้จะปรากฏขึ้นมาและหอคอยทางขวานี้จะเป็นเหมือนกับเป็นด่านให้เราผ่านโดยที่จะไม่มีการ reset เหมือนหอคอยเก่าด้านซ้ายนะครับ อ่าเขาบอกว่าเนี่ย อันนี้หอคอยอันใหม่เนี่ยเขาอยากให้กดมือนะนะครับ อ่าอ่า clear progress ก็คือถ้าเล่นผ่านแล้วจะไม่มีการ reset แต่อย่างใดก็คือจะมีการแบบก็คือสามารถเล่นได้เรื่อยๆนะครับแล้วจากที่อ่านดูมันค่อนข้างยากด้วยในการผ่านนะนะครับอ่าอันนี้หอคอยเนี่ยจะถูกแบ่งออกเป็นห้าหออาจจะแบ่งอาจจะแบ่งออกเป็นห้าหอย่อยนะครับแบ่งตามธาตุมี สามสิบ ชั้นนะครับและก็จะมีหนึ่งหอคอยแห่งนภาแยกออกมานะครับหอคอยธาตุจะมีทั้งหมด สามสิบ ชั้นนะครับแล้วก็หอคอยนภาจะมี หนึ่งร้อย ชั้นนะครับอ่าปรากฏขึ้นเมื่อผ่านหอคอย hard แล้วนะครับอ่าหอคอยนภานะครับผมจะสามารถเข้าไปได้ตามจำนวนชั้นที่เคลียร์เขาบอกตัวอย่างเช่นอ่าผ่านหอคอยไฟ เจ็ด ชั้น น้ำ สิบสอง ชั้น แล้วก็อ่าลม ห้า ชั้น ก็คือจะเป็นอ่าสิบ สิบสอง บวกห้า บวกเจ็ด ก็เป็นสามารถขึ้นหอคอยนภาได้ ยี่สิบสี่ ชั้นนั่นเองนะครับก็หอคอยนภามีอยู่ หนึ่งร้อย ชั้นนะครับก็เตรียมตัวเลยกันให้ดี และอันนี้สำคัญมากสำหรับ Content Creator ทุกท่านนะ ไม่มีการใช้ Energy ในการเล่นคอนเทนต์ตรงนี้ เพราะฉะนั้นคุณลุยได้ทุกครั้งที่คุณต้องการนานเท่าไหร่ก็ได้ คุณจะ stream ทั้งวันทั้งคืนกับคอนเทนต์หอแสนสนุกนี้ได้ตลอดเวลานะครับ เอาละมา อันต่อไปนะครับกฎพื้นฐานนะอ่าก็คือเราก็จะใช้ monster ห้าตัวในทีมของเรานะครับอ่าในหอคอยธาตุจะสามารถใช้ monster ในธาตุนั้นๆได้นะครับอ่าก็สามารถใช้ได้แค่ตัวที่อยู่ในธาตุนั้นเพื่อลุยหอคอยนั้นๆนะครับอ่าในแต่ละชั้นนะครับผมก็อันเนี้ยน่าสนใจมากเพราะว่ามี turn limit ด้วย โอ้โหยางเดือดก็คือเออเราจะต้องแบบจบภายใน turn เท่านี้ด้วยนะครับอ่าก็จะเขาบอกว่ามันมันจะมีสาม wave เหมือนเดิมนะนะครับทุกชั้นเนี่ย อ่าคุณก็ต้องชนะนะครับผมแล้วก็มีตามจำนวน set of turn อ่าก็ อ่าถ้าเกิดว่าใช้ turn เกินก็แพ้นะครับผมโอ้โหโหดจัดนะอ่า turn จะถูกลดลงนะครับผมเมื่ออ่าเมื่อ monster ใช้ turn นะครับ อ่านี่แหละอันนี้คือหอคอยอ่าอันนี้เข้าใจว่าอันนี้เป็นหอคอยนภาได้ไหมเพราะว่ามันมีกับแบบการแบบเอ้ยเออมันมีการแบบอ่าคละธาตุ monster ด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ อ่า เนี่ยครับก็คือตัวอย่างของบอสนะอ่าใน Attribute Tower ก็จะมีอยู่หลายตัวนะครับ ก็จะเจอบอสในทุกๆ สิบ ชั้นนะหอคอยธาตุเหล่านี้จะมี สามสิบ ชั้นนะในทุกสิบชั้นก็จะมีบอสนะครับอ่าแต่ว่าอ่า อันนี้มันจะไม่เหมือนกับอ่า อย่างอย่างใน Tower of Ascension หรือว่าในหอคอยปกติของเราอะครับอย่างตัว Lilith อย่างเงี้ยมันจะไม่มีธาตุเนาะแต่ตัวนี้มันจะมีธาตุด้วยนะครับอ่าอันนี้คือตัวอย่างของไฟ Lilith นะจากที่อ่านดู skill ก็อ่าน่าจะคล้ายๆกับตัวที่อยู่ในหอคอยนะครับอ่าแต่ว่าโดยรวมเนี่ยฮะก็ไอ้โจมตีนะครับทำการลบ buff ใช่ไหมแล้วก็ทำให้ติดอ่าเจ้าตัว debuff หัวหัวกะโหลกนะอันนี้ลิลิทไฟนะครับ อ่าโจมตีทุกตัวของฝั่งเรานะครับทำให้เกิดเกราะแตกสาม turn นะครับแล้วก็ อ่าจะเพิ่มพลังโจมตีตามจำนวนของอ่าการร่างที่รวมอยู่ด้วยนะครับ damage เพิ่มแล้วก็ทำให้ damage เพิ่มขึ้นตาม debuff ของเป้าหมายที่มีนะครับอ่าแล้วก็อันนี้อ่า Incarnation Split นี่คล้ายๆกันนะทำการแปลงร่างแยกร่างออกมานะครับแยกร่าง สอง จาก สาม ตัวออกมานะครับแล้วก็อ่ามีเราก็ทำการอ่าลบ harmful effect นะ and remove all harmful effect นะครับ each incarnation have its own skill อ่าคล้ายๆกันนะครับก็อันนี้ก็จะมีเจ้าตัว Lilith ที่แยกออกมาอีก สอง ตัวอยู่ ห้า turn นะเดี๋ยวต้องดูกันว่าจะ mechanic คล้ายๆกันไหมนะครับอ่า อันนี้ก็มันก็จะแบบว่าเป็น passive เดิมนะอ่า Incarnation of Greed อะไรอย่างเงี้ยอ่าทำการฟื้น เอช พี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เมื่อทำ damage ใช่ไหม อ่าแล้วก็นอกจากนี้ก็ทำการแบบเอ้ยอ่าสามารถดูด attack bar ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อ่าจาก absorb ยี่สิบห้าอ่าทำทำการโจมตีใช่ไหมทำการดูด attack bar ได้เต็มที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์จากการโจมตีศัตรูทั้งหมดใช่ไหมครับอ่าเนี่ยแหละการนี้ก็ อ่า Incarnation of อ่า Vendetta อ่าอันนี้ก็น่าจะเป็นตัวแยกออกมานะครับทำการโจมตีอ่า counter attack นะครับด้วย Mind Break นะทุกๆ ครั้งที่ถูกโจมตีอะไรแบบนี้นะเนี่ยแล้วก็มี Incarnation of อ่า Protection อันนี้น่าจะคล้ายกันเนาะอ่าการการเทคเคห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับแล้วก็อ่า แล้วก็ลด damage อ่าที่ตัวอื่นได้รับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยอะไรแบบเนี้ยเมื่อรวมร่างใช่ไหมครับอ่ารวมร่างนะครับก็ อ่าทำให้ได้ status อ่าแต่ว่าถ้าเกิดว่าร่างแยกตายหมดอย่างเงี้ยก็จะติด stun อันนี้ก็จะคล้ายกับ mechanic เดิมของลิลิตนะครับผมในหออ่าหอ hard แบบเดิมนะครับอ่านี่ก็จะเล่าให้ฟังเขาก็จะบอกว่าเอ้ยเนี่ยเริ่มคุณเริ่มรู้แล้วใช่ไหมว่าเนี่ยพอคุณมาไต่หอไฟอ่าหอธาตุไฟแล้วเนี่ยยิ่งคุณยิ่งคุณมี debuff มากมาสู้อะไอ้ตัวเนี้ยมันมันจะสู้ยากไปด้วยใช่ไหมครับไอ้เจ้าตัวนี้ก็จะโหดมากอยู่ ก็เลยว่าอ่าคุณก็จะเริ่มนึกถึงตัวที่เอาไว้แบบเอ้ยทำการล้าง debuff ต่างๆอ่าเดี๋ยวเรามาพบกับบอสตัวใหม่แล้วกัน อันนี้คือจะอยู่ในหอคอยนภานะครับ ชื่อ Asmodeus นะครับผม ก็เนี่ย Asmodeus จะปรากฏตัวในทุก ยี่สิบ ชั้นนะครับผมในการผ่านเจ้าตัวหอคอยนภานั่นเองนะครับ มีอะไรบ้างอ่า flowing design นะครับโจมตีศัตรูทั้งหมด สาม ครั้งนะครับอ่าโจมตีฝั่งเรา สาม ครั้งทำการลบ buff นั่นเองนะครับ แล้วก็ทำการ Strike of Deception นะเป็นการโจมตีศัตรูทั้งหมดอ่าแล้วก็โจมตีฝั่งเราทั้งหมดติด provoke แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ Ascent of Inferno นะครับผมก็จะเป็นการโจมตีอ่า อ่า Attack of Attribute Both Crystal แล้วก็อ่าทำทำการเปลี่ยนธาตุของตัวเองนะครับอ่าเปลี่ยนธาตุตัวเองในการโจมตีไม่ว่าจะเป็นไฟน้ำลมนะครับ แต่ละ turn แล้วก็อ่า แต่ว่าตัวธาตุก็จะยังคงเดิมอยู่นะครับอ่า Resonance of Chaos อ่าอันนี้ก็จะเป็นการโจมตีเพิ่ม damage คือ damage จะเพิ่มขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ถ้าเกิดว่าคริสตัลทั้งสองฝั่งซ้ายขวาของเขาเนี่ยอ่าไม่เป็นเป็นคนละธาตุกันนะครับ แล้วก็จะได้ turn ทันทีนะครับผมถ้าเกิดว่าคริสตัลสองฝั่งเนี่ยโจมตีได้ สิบ ครั้งนะครับอ่าแล้วก็ อ่าอ๋อถ้าคริสตัลสองครั้งเนี่ยถูกถูกโจมตี สิบ ครั้งอ่าก็จะได้ได้ได้ turn ทันทีด้วยสำหรับบอสนะนะครับ ก็อันนี้อันอันสุดท้ายอ่า skill passive นะฮะก็เป็น Incarnation Design อันนี้ก็จะเป็นแบบท่าป้องกันเนาะอ่าป้องกันการลด attack bar นะครับ gain immunity against attack bar reduction นะลบอ่าป้องกันการลด attack bar นะครับแล้วก็ไม่ติด glancing hit ด้วยนะครับแล้วก็อ่า and the weaken damage proportion to เอช พี อาจจะจะลดแบบไอ้ตัว เอช พี ก็อาจจะน้อยลงอ่าการการป้องกัน เอช พี อาจจะผมไม่แน่ใจว่า อ่า weaken the damage ตาม เอช พี อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าแบบยิ่ง เอช พี น้อยยิ่งแบบตายยากหรืออะไรอย่างอย่างนี้หรือหรือหรือเปล่านะอืม อะไรอย่างงี้ครับ แล้วก็ Boss Attack เนี่ยไม่สามารถ reflect ได้ด้วย อันนี้เข้าใจว่าไม่สามารถ reflect ได้ตาม skill ของเจ้าน้องกระเป๋าหรืออะไรอย่างนี้นะนะครับ น่าจะอย่างนั้นนะ อ่า เอ๊ะหรือว่าหมายถึงว่าแบบไอ้ reflect damage หรือเปล่านะอ่าอันนี้ไม่แน่ใจต้องลองดูอีกทีนะครับอ่าส่วนคริสตัลซ้ายขวาโหอันนี้โหดมากนะอ่าคริสตัลธาตุไฟนะครับสามธาตุเนี่ยจะมีคุณสมบัติที่เหมือนกันด้วย แล้วก็แตกต่างกันด้วย ก็คริสตัลธาตุไฟนะผมเมื่อมีใครมาโจมตีคริสตัลเนี่ยก็จะติดเกราะแตกสอง turn นะครับ แล้วเขาก็บอกว่าคือถ้าเกิดว่าไอ้เจ้าตัวคริสตัลเนี่ยมันเปลี่ยนธาตุเป็นธาตุไฟอย่างนี้ใช่ไหม damage ของธาตุไฟเนี่ยจะเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันหมายถึงว่ามัน apply ทั้งทั้งทั้งสนามหรือว่าเฉพาะหรือว่าเฉพาะตัวฝั่งบอสนะ อ่าแล้วก็ Wind Attribute อ่าก็จะการพลังโจมตีของธาตุลมจะลดลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับอ่าของธาตุน้ำนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าอ่าคริสตัลถูกโจมตีนะอ่าพวก harmful effect ที่อยู่บนบอสเนี่ยไอ้พวกแบบ debuff แดงๆเนี่ยก็จะหายไป หนึ่ง อันนะครับ อันนี้เดาว่าถ้าตีสองฮิตก็หาย สอง ดีสายอ่าหายล้างไป สอง D debuff อะไรอย่างนี้ได้นะ อ่าแล้วก็มันก็จะมีคุณสมบัติที่บอกว่าอ่าถ้าเกิดว่าเป็นธาตุน้ำใช่ไหมครับอ่าเนี่ยก็จะเพิ่มพลังโจมตีของธาตุน้ำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ถ้าอ่าพลังโจมตีของธาตุไฟจะลดลงนะครับอ่ามันจะมีคุณสมบัติที่สามเลยที่น่าสนใจนะเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าคริสตัลอ่าคริสตัล เอช พี จะไม่ถูกลดลงนะ ถ้าการโจมตีเนี่ยมันไม่ใช่ glancing hit เอออันนี้น่าน่าสนใจ คือถ้าเกิดว่าตีไม่ติด glancing hit เนี่ย attribute มันก็จะเปลี่ยนไปตาม number of hits นะครับด้วยนะ อืมก็คือถ้าเกิดว่าถูกตีแล้วไม่ glancing อันนี้ก็น่าจะแปลว่าเอ้ยแบบเออเจ้าตัวคริสตัลก็จะพลังไม่ลดแหละประมาณนี้นะ อันนี้ก็ต้องผมว่ามันอาจจะไม่ได้แบบเอาไว้ให้ตีคริสตัลให้ตายแต่แบบเอาไว้แบบทุบคริสตัลให้แบบมันเปลี่ยนธาตุไปแล้วทำทำให้แบบบอสมันตียากๆเออแบบอาจจะตีแล้วแบบไม่อ่าไม่ไม่เหมาะกับกลยุทธ์ของบอสเองอะไรอย่างนี้มั้งเนาะ อ่าทำก็คือนะครับผมอ่าคริสตัลธาตุลมนะครับจะทำการเพิ่ม Attack Bar สิบเปอร์เซ็นต์นะครับทุกๆครั้งอ่าเพิ่มเพิ่ม Attack Bar ของบอสนะ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับทุกๆครั้งที่คริสตัลถูกโจมตีนะครับแล้วก็เพิ่ม Attack ของถ้าถ้าเป็นธาตุธาตุ wind ขึ้นมาเนี่ย ก็จะเพิ่ม damage ของการโจมตีธาตุ wind ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ลดธาตุน้ำลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับแล้วก็คุณสมบัติที่ สาม เหมือนกัน คือถ้าถูกตีแล้วแบบไม่ติด glancing hit อ่าธาตุก็จะเปลี่ยนอะไรแบบนี้นะครับ อ่าทีนี้เขาบอกว่าเอ้ยเนี่ยคุณเริ่มเห็นแล้วใช่ไหมว่า Asmodeus เนี่ยมันจะมีพฤติกรรมอย่างนี้นะอ่าอย่างเช่น Asmodeus จะตีธาตุไฟน้ำหรือลมนะครับอ่าในการในการโจมตีในแต่ละแต่ละรอบเนี่ยอ่าแล้วก็การโจมตีธาตุพวกนี้มันก็จะเปลี่ยนในแต่ละ turn นะอ่าคุณก็ต้องคุณก็ต้องอ่ารู้แล้วว่าในรอบต่อไปเนี่ยมันจะตีมาด้วยธาตุอะไรอ่าอย่างเช่นถ้า Asmodeus จะตีด้วยธาตุไฟ คุณก็ต้องทำการโจมตีอ่าด้วยธาตุน้ำหรือธาตุลมใช่ไหมอ่า he will แป๊บแป๊บนึงนะ อย่างเช่น Asmodeus เนี่ยจะจะโจมตีด้วยธาตุไฟอ่าใช่ไหมครับอ่า As Asmodeus attacks with ก็คือถ้าตีไฟไปแล้วใช่ไหมอ่าก็ต่อไปเนี่ยก็จะโจมตีด้วยน้ำหรือลมใช่ไหมใน turn ต่อไปนะครับ ประมาณนี้แล้วก็คริสตัลที่อยู่ข้าง Asmodeus เนี่ยก็จะเพิ่มพลังในด้านธาตุอะไรพวกนี้อ่าก็อ่าแล้วก็เปลี่ยนเอฟเฟกไปตามเวลาที่เกิดว่าตัวเองถูกอ่าคริสตัลมันถูกโจมตีด้วยนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นแล้วก็คือแบบเอ้ยเราก็ต้องแบบทำการแบบเปลี่ยนธาตุคริสตัลเพื่อป้องกันอ่าการโจมตีของ Asmodeus นะนะครับ เนี่ยอ่าก็อันนี้คือตัวอย่างนะใช้ Asmodeus โจมตีธาตุไฟใน turn ต่อไป คุณต้องโจมตีคริสตัลก่อนที่อ่า attack to grant the harmful effect disadvantage to fire attribute อ๋อ คือถ้า Asmodeus จะจะโจมตีไฟก็ทำให้คริสตัลเนี่ยมันกลายเป็นน้ำอะไรอย่างนี้ใช่ไหมมันได้ตีไฟ เบาลงประมาณนี้นะฮะ โอ้ก็น่าซับซ้อนทีเดียว ของแท้ผมว่าเล่นน่าจะเล่นยากก็ต้องใช้เวลานะ อ่า ต้องศึกษากันนะครับ เรามาดูที่รางวัลกันว่ารางวัลก็เรียกได้ว่า โอ้โห ล่อตาล่อใจมากในระดับหนึ่งนะครับ ในทุกๆชั้นที่เริ่มต้นด้วยเลขหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นของอตัว attribute อ่า tower นะครับ ทุกชั้นชั้นชั้นที่หนึ่งนะ โอ้โห ได้ scroll mythical scroll อ่าของธาตุน้ำได้ สาม น้ำนะครับ ไฟได้ สาม ไฟ wind ได้ลมได้ สาม ลม mythical scroll ได้ สามอ่า light กับ dark นะครับ จะได้ mythical scroll อย่างละ สาม นะครับอ่าทุกๆชั้นที่ขึ้นต้นด้วยเลขหนึ่งนะอ่าทุกชั้นที่ขึ้นอ่าขึ้นต้นด้วยเลขสองนะครับอ่าสอง สิบสอง ได้ energy สามร้อย นะครับ อ่า all attribute at โอ้โหได้ได้ legend attribute artifact สาม อันนะทุกชั้นที่ สาม นะครับ อ่า Legendary Rune นะครับผมสุ่ม สาม อันนะในทุกชั้นที่ลงท้ายด้วยเลข สี่ นะครับอ่าหิน Reapp ทุกชั้นที่ ห้า นะครับลงท้ายเลข ห้า ชั้น หก Engrave Stone อ่า Scroll อันนี้ก็ Scroll Mano นะ Dimension Hole Energy ยี่สิบ ชั้น เจ็ด นะครับ แปด Legendary อ่า Type Artifact อันนี้เป็น Legend Type Artifact นะครับแล้วก็ได้ rune อ่าตอนชั้นที่ลงท้ายเลข เก้า ชั้นที่ สิบ ได้ David Devimon นะครับ อันนี้ก็อ่าเป็นทรัพยากรตั้งต้นที่ดีนะครับอ่าหอคอยนภาบ้างนะหอคอยนภาบ้างนะอ่าชั้นที่ลงท้ายด้วยเลขหนึ่งนะครับคริสตัลหมดเลยนะครับอ่าคริสตัลโอ้รางวัลเดี๋ยวดูอันที่น่าน่าสนใจบ้างอันนี้ก็ก็บอกค่อนข้างชัดเจนเนาะอ่าได้ แอล แอนด์ ดี Score ทุกชั้นที่ลงท้ายอ่าหารได้ ยี่สิบ ลงตัวแล้วกันนะฮะ Legend อ่า Legend Conversion Stone อ๋ออ๋อหินแปลงอันเนี้ย Legend Grindstone นะครับอ่าโอเค โอเค Legend Conversion ก็อ่ารางวัลก็อาจจะโหชั้น หนึ่งร้อย ชั้นทุกชั้นที่ ยี่สิบ อะไรเงี้ยมันก็จะวนๆไปเนาะอ่าก็ แอล ดี แอล ดี ก็เรียกได้ว่าน่าสนใจแล้วก็มีทรัพยากรที่ดีนะครับ แล้วก็อ่าแต่ตรงนี้น่าน่าสนใจนะ New Achievement Reward ตรงนี้ก็จะมี Achievement ใหม่มาด้วยในการเคลียร์หอต่างๆนะครับเนี่ยก็จะมีแบบพวก Legend All Attribute อะไรแบบเนี้ยก็ไปรับกันนะเนี่ยมี Trial of Ascension ด้วย อันนี้น่าจะได้ อันนี้น่าจะอัปเดตใหม่มาเราได้ฟรีเลยนะ คิดว่าอย่างนั้นนะครับ อ่าก็ Legendary All Attribute เยอะทีเดียวนะครับ ก็อ่าเดี๋ยวเขาเขาเขาบอกแล้วว่าสุดท้ายก็คือว่าเดี๋ยวเขาจะมีแบบไอ้รางวัลด้วยที่แบบว่าไอ้อ่าจริง ๆ ก็เป็นระบบนะครับผมในการที่แบบเอาอ่าเอาผู้เล่นมาแข่งขันกันนั่นแหละว่าใครจะจบก่อนจบหลังอะไรอย่างเงี้ยนะ นะครับอ่าก็กำลังพัฒนากันอยู่นะครับเนี่ยแหละโอ้โหเกมของเรานะฮะสิบปีแล้วก็ยังไม่หยุดพัฒนาเลยนะ ก็มีคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับเตรียมตัวกันให้พร้อมสำหรับหอคอยพิสูจน์ตนนะครับก็ขอบคุณเพื่อนสำหรับการรับชมนะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe และ Content Creator ทุกท่านอย่าลืมนะครับนี่เป็นคอนเทนต์ที่ท่านจะได้เล่นนอกจาก World Arena และ RTA คือการไต่หอสุดท้าทายนั่นเองเดี๋ยวเราเจอกันในวิดีโอหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย